สวัสดีจ้า มื้อนี้นุช แม่เลี้ยงฟินแลนด์สิพาไปเก็บเห็ดมากินกับตำบักหุ่งเนาะค่ะเนาะ ไปกันเลยค่ะ
มาค่ะ มาเก็บเห็ด สิเก็บเห็ดไปลวก เก็บเห็ดไปลวกจ้ะ เก็บไปลวก อุ้ย เป็นน้ำแข็งแล้วพี่น้อง เบิ่ง เป็นน้ำแข็งแล้วนี่ เก็บเห็ดไปลวกกินกับตำบักหุ่งจ้ะ ลูกสาว ลูกสาวมักกิน เบิ่งค่ะ มีแต่ดอกงามๆ ดอกใหญ่ใหญ่พู้นน่ะ เป็นน้ำแข็งหมดแล้วเด้อพี่น้อง หนาวคักพู้นน่ะ เป็นน้ำแข็งเด้อค่ะนี่ นี่เห็นบ่นี่ นี่จ้ะ <laughs> ฟังเสียงถิ่ม จ้ะ เป็นน้ำแข็งหมดแล้วค่ะนี่ หนาวมากคัก นี่ เบิ่งนี่ค่ะ แม่น นี่เด้อค่ะ เป็นน้ำแข็งแล้วนะคะ นี่จ้ะ งามตัวค่ะ งามงาม นี่ค่ะ ดู เป็นน้ำแข็งแล้วจ้า นี่เห็นบ่ เบิ่งใน เบิ่งในถังเอา พู้น จ้ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งนี่เนาะ นี่เด้ เก็บบ่หลายดอกค่ะมื้อนี้เก็บหน่อยเดียว สิเก็บไปแต่พอ ลวกกิน กับตำบักหุ่ง โอ้ เห็นบ่มันแตกมันหักหมดค่ะ โอ้ แตก เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ เบิ่ง หลายเด้อค่ะ นี่ จ้ะ โอ้ย แตกหักหมดค่ะพี่น้องเอ้ย มันแข็ง มันเป็นน้ำแข็งหมดจ้ะ เบิ่งดูนี่ เบิ่งค่ะ ว่าสิบ่เก็บหลาย โอ้ย เบิ่ง บานใหญ่งามคัก เบิ่ง บ่ต้องถามเด้อค่ะว่า มันนั่นบ่ แข็งโป๊กเลยจ้ะ เป็นน้ำแข็งคักคัก แข็งโป๊กโป๊กเบิ่งอึ๊บพู้นน่ะ งามคักงามแน่เนาะพี่น้อง เห็ดยังมีเต็มป่าอยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะเห็นบ่นี่ นี่ เบิ่งพี่น้อง เจอหยังอ๋อ เบิ่ง เห็ดมันปูบ่นี่ เหลืองอร่ามงามตาแท้ แข็งหมดละค่ะพี่น้อง
จ้าเก็บมาแล้วก็มาเฮ็ดความสะอาดเนาะค่ะเนาะ
เห็ดมันปูเนาะค่ะนี่ งามงาม
พอดี
ดอกเดียวโคโล
ลูกสาวเพิ่น ว่าอยากกินตำบักหุ่งแล้วก็อยากกินลวก เห็ด ว่าซั้น เอาเห็ดแทนผักค่ะพี่น้อง เพิ่นมักว่าลวกกิน แล้วก็ตำบักหุ่งซาวซาวใส่กันแซ่บ เพิ่นว่าจั่งซั้น เลิกงานแล้วก็เลย แวะเข้าป่าค่ะ แวะเก็บบ่โดนดอกค่ะพี่น้อง แวะเก็บแค่ สิบนาที จ้า ก็ได้ อันรวม รวมเวลาย่างนำเนาะจ้ะเนาะ อันสิบนาทีนี่ แต่เก็บแท้แท้ก็แป๊บเดียวจ้ะ ไปเจอสองหมู่ก็ได้ละค่ะ พอละค่ะ เพราะว่าก็บ่ได้ย่างไกลเนาะ บ่ได้ย่างลึกปานใดจ้ะพี่น้อง นี่ ก็ ตำบักหุ่ง ใส่ เห็ดใส่กุ้งจ้า แล้วก็พอดี อั่น มี อั่น เนื้อลมเดียวนำจ้ะ ก็เอา กินคือ แซ่บจ้ะพี่น้อง คิดแล้วก็น้ำลายไหลเนาะจ้ะ ยังบ่แล้วเทื่อก็อยากแล้ว <laughs> ส่วนลูกสาวก็ฟักบักหุ่งอยู่จ้ะ แล้วสิเอาให้ชมกันเนาะค่ะเนาะ ตอนนั้นน่ะเฮ็ดแล้วเนาะค่ะ จ้า นี่เราเฮ็ดความสะอาดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปต้มกันเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ต้มแล้วแล้ว
แซ่บบ่ซั่น
เห็ดที่ไปเก็บวันนี้ ส้มตำฝีมือคน สวย
โอ้คนสวยบ่ตำ
เขามีอยากกิน
ต้องมาตำให้กินนี่เด้อ
เขาอยากกินต่อนปลาแดกด้วยนะ เนี่ยปลาแดกด้วย นี่อันนี้เนื้อรอดค่ะ
มาตำให้กินเนี่ย
เนื้อรอด เนื้อหลอดที่ทำเมื่อวานเนาะ เนื้อแดดเดียว เนื้อแดดเดียว
ค่ะ ต่อไปก็ขอกินนะคะ
อืมเนื้อเนื้อแดดเดียว
ค่ะสวัสดีค่ะ
เนื้อรมเดียว ไม่ใช่เนื้อแดดเดียว
ฝนตก
อร่อย อร่อยค่ะ